งามเด้พี่น้อง นี่คือบุรีรัมย์ครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ งามเด้ครับบุรีรัมย์ครับ สวยจริงๆพี่น้องนี่ครับ โอ้โหสุดยิ่งใหญ่ครับ สงกรานต์ไทยครับ สงกรานต์โลกเนาะ โอ้โห พี่น้อง มุมนี้สวยจริงๆครับนี่ครับ ว้าว โอ้โหพี่น้องบุรีรัมย์ครับนี่ครับ โอ้โห ว้าว โอ้โหพี่น้อง งดงามมากครับพี่น้องนี่ครับสาวบุรีรัมย์ครับ นี่ครับ โอ้โห โอ้โหน้องงามเด้ครับ ว้าวนี่ครับ ฮอดผู้พี่น้องนะครับโอ้โหนะครับ เนาะนี่ครับ วันนี้เพิ่นแก่แห่เฮอชาติต่างชาติเบิ้งครับ วันนี้ก็แห่รอบท้องสามหลวงครับ สุดยิ่งใหญ่เนาะสงกรานต์ไทยครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ด้านนี้เป็นของจังหวัดอะไรเอ่ยด้านนี้ครับ อ๋อด้านนี้เป็นพระนครศรีอยุธยาครับพี่น้องนะครับ โอ้โหนี่ครับ งามเด้ครับ ว้าวนี่ครับพี่น้องโอ้โหสวยจริงๆสวยจริงๆ ว้าวนี่ครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับเต็มครับนี่ครับ มาเที่ยวชมเนาะ งามเพิงเนาะเดอะแกรนด์พาเลซนะครับ หรือว่าพระบรมมหาราชวังครับ นี่พี่น้องนี่เป็นนครพนมครับ นครพนมด้วยนี่ครับ
คนถือป้ายสวยอ่ะ
ว้าวนี่ครับ โอ้โห สาวเรนูครับ นี่ครับ สาธุครับ องค์พระธาตุพนมจำลองเนาะนี่ครับ ว้าว โอ้โห โอ้โหพี่น้องนี่ครับ
คันนั้นน่าจะสนุก เสียงมา
มาแล้วครับ ว้าว
要再走到前面去看吗？要再走到前面去看吗？可以走吗？走到去前面去看那边。
ว้าวพี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับ สับเพิงเนาะนี่ครับ นี่ครับ สุดยิ่งใหญ่ครับพี่น้องนี่ครับ อ๋อนี่ครับ อ่อนซ่อนนครพนมเนาะพี่น้องนี่ครับ <laughs> สาวเรนูนครครับนี่ครับ สาวผู้ไทยครับ ว้าวนี่ครับ <laughs> โอ้โห ม่วนจริงๆม่วนจริงๆนี่ครับพี่น้อง ว้าว มาทางด้านนี้เพิ่นก็เอามาตั้งโซ่ครับพี่น้องนะครับ หลังจากแห่แล้วเพิ่นก็เอามาโซ่ครับนะครับ ว้าว โอ้โห สาวนครพนมครับพี่น้องนะครับ โอ้โหนี่ครับ ว้าวนี่ครับ ว้าว มาด้านนี้คนก็เต้นครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนะครับ โอ้โห ว้าว โอ้โหพี่น้องนี่ครับ บุรีรัมย์ครับนะครับ บุรีรัมย์ ด้านเทิงก็เป็นนางอัปสราเนาะนี่ครับ งามเด้ครับนางอัปสราครับ ว้าว โอ้โหพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ เอามาโชว์ที่กรุงเทพมหานครเนาะ โอ้โหสุดยิ่งใหญ่สุดยิ่งใหญ่ครับวันนี้ครับ นี่ครับ แต่ทางด้านนี้คนเต็มครับ โอ้โห ด้านนี้เป็นทางออกเนาะครับ อันนี้เป็นของสงขลาครับ ด้านนี้เป็นพิษณุโลกครับ โอ้โห สวยจริงๆครับพี่น้องนะครับ แล้วแบบนี้ใครจะสู้เมืองไทยได้เนาะ นี่ครับเรื่องการท่องเที่ยวนี่ครับ โอ้โหอันนี้เป็นหนองคายครับพี่น้องนี่ครับ งามเด้ครับหนองคาย สบายดีครับสบายดีสาวหนองคายครับ <laughs> โอ้โหพี่น้องสวยงามมากครับสาวหนองคายครับบ๊ายบายสบายดีสบายดีหนองคายครับ <laughs> นี่ครับ ตอนนี้ชาวต่างชาติเพิ่งจะมาถ่ายรูปเนาะ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ อันนี้เป็นเชียงรายเนาะนี่ครับ ด้านนี้เป็นเชียงรายครับ นี่ครับ เป็นเชียงรายครับ ตอนนี้ก็แห่เรียบร้อยครับนี่ครับ งามดีสาวเชียงรายครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ว้าวนี่ครับสาวเชียงรายนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆสาวเชียงรายครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง สับเพิงเด้อครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ Welcome to เชียงรายเนาะ นี่ครับ ตอนนี้ก็มีชาวต่างชาติครับพี่น้องนี่ครับ มีชาวต่างชาติมาถ่ายรูปครับนี่ครับ โอ้โห ปีนี้เมืองไทยเพิ่นจัดงานสงกรานต์อย่างยิ่งใหญ่เนาะ เป็นมหาสงกรานต์ครับพี่น้องนี่ครับ ด้านซ้ายมือผมก็เป็นทางเข้างานเนาะนี่ครับเป็นทางเข้าชมงานครับนี่ครับ เต็มครับ สุดยิ่งใหญ่สุดยิ่งใหญ่ เมืองไทยก็มีของดีเนาะ ทั้ง77จังหวัดนะครับมีของดีนะครับ เป็นทางเข้างานเนาะนี่ครับพี่น้อง โอ้โห ว้าวนี่ครับ ว้าว วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ ถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยพี่น้องเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจ ในการสร้างคลิปต่อไปเนาะ เจอกันคลิปหน้าได้พี่น้องสบายดีเด้อสวัสดีครับ Welcome to Thailand นะครับ